ก็เป็นกิจกรรมเข้าใหม่มาอีกแล้วนะครับผม Grakk skin ฟรีนะ มีเอฟเฟกต์นะครับผมเช็คอิน เพื่อสะสมอาหารและรับ skin Grakk นะ เป็นแบบแนว robot นะครับผม robot อ้วนๆตุ้ยหนุ่ยชุดแดงนะครับ มี เหมือนเป็นปูนะ อ๋อหนีบหนีบกุ้งกุ้งล็อบสเตอร์นะ ค้นหา Grakk เช็คอินตรงนี้นะครับผม วันนี้เป็นอ่าเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ น่าจะต้อนรับแบบวาเลนไทน์นะสีแดงๆอมชมพูน่ารักน่ารักนะ ส้มๆหน่อย ก็เป็นโซนน่ารักน่ารักนะ ด้านซ้ายจะเป็นคู่มืออาหารนะครับ ก็เราก็ได้รับมาแล้วประมาณ สอง ชิ้นนะ รอเช็คอิน อ๋อ มันเช็คอิน แสดงว่ากิจกรรมนี้ไม่ต้องทำอะไรเพียงแค่เช็คอินนะครับผม สอง สี่ หก แปด เก้า วันนะครับผม ล็อกอินครบ วันที่เขาบอกนะครับผม เก้า วันก็สามารถรับได้ อันนี้เป็นผลไม้เคลือบน้ำตาลนะสตรอเบอรี่ อ๋อ ช่วงนี้ เมนูนี้ฮิตมากนะในหมู่วัยรุ่นนะ แบบผลไม้เคลือบ น้ำตาลนะครับ เสียบไม้อะ อันนี้ผมล็อกอินวันที่สองแล้วนะครับ ก็จะได้มาเป็น เซตเมนูอาหารนี่นะ อันนี้มีคำอธิบายด้วย อันนี้เป็นราเมนสูตรพิเศษนะครับผม แล้วก็จะมีรางวัลติดปลายมาด้วยนะ แต่ละวันนะ วันนี้ได้เป็นเหรียญทองนะครับ พรุ่งนี้ก็ได้เป็นคัมภีร์ได้เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับ ค้นหารางวัล อ่าอันนี้เป็นรูปสวยๆเลยนะ เอื้อ ดูดูที่ท้องนะ มีเขียนอะไรด้วย เหมือนกางเกงนักมวยเลย เอาเป็นเสื้อนะครับผม อ๋อมียันยันแบบผีจีนติดด้วยนะ เป็นแนวแนวแบบ robot ผีจีนไหมน่าน่ารักนะ Rice Cooker Rice Cooker นะครับผม ประมาณนี้ ก็อย่าลืมล็อกอินทุกวันนะครับผม อันนี้ผมเช็คอินแล้ว เช็คอินในวันที่ สิบ กุมภาเพื่อรับ skin อ๋อ แสดงว่าวันที่ สิบ เราก็สามารถรับได้แหละ ครบตามจำนวนนะ ยังไงก็อย่าลืมไปกดเช็คอินรับด้วยนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรเลยเช็คอินเท่านั้นนะครับ ก็รับ skin ได้แล้วตามจำนวนที่ กำหนดนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย